ณดินแดนอันเงียบสงบที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและป่าไม้เขียวขจี มีเมืองเล็กๆงดงามนามว่าไปสุย ซึ่งแปลว่าสายน้ำขาว เมืองนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใสสะอาดที่ไหลผ่านภูเขาและป่าไม้ ทำให้ชาวเมืองมีชีวิตที่เรียบง่าย สงบสุข และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในเมืองไปสุย มีเด็กชายสองคนที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เกิด คนหนึ่งชื่อ หลี่เหวิน เด็กชายผู้มีปัญญาเฉียบแหลมสุขุม และรักความสงบอีกคนหนึ่งชื่อ เฉินหยู เด็กชายผู้ร่าเริงใจร้อนและมุ่งมั่นในการแสวงหาความสำเร็จ แม้ว่าทั้งสองจะมีนิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่พวกเขาก็เติบโตมาด้วยกัน เรียนรู้สิ่งต่างๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นวิชาการค้า ศิลปการต่อสู้ หรือวิถีแห่งชีวิต พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ตลอดไป หลี่เหวินเป็นเด็กชายที่รักธรรมชาติ และชอบช่วยเหลือผู้อื่น เขาเชื่อว่ามิตรภาพที่แท้จริง คือการแบ่งปันความสุขและทุกข์ร่วมกัน ส่วนเฉินหยูเป็นเด็กชายที่มีความทะเยอทะยาน เขาใฝ่ฝันที่จะประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่ร่ำรวย เขาเชื่อว่ามิตรภาพที่ดีต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และหากไม่มีประโยชน์ต่อกัน ก็ไม่มีเหตุผลที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งเล่น ริมแม่น้ำหลี่เหวินพูดขึ้นว่า เฉินหยู เจ้าคิดว่ามิตรภาพคืออะไร เฉินหยูตอบว่า มิตรภาพคือการช่วยเหลือกันและกัน ถ้าเราเป็นเพื่อนกัน เราก็ต้องช่วยเหลือกันในทุกเรื่อง หลี่เหวินส่ายหน้าและตอบว่า ข้าคิดว่ามิตรภาพคือการเข้าใจและยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะมีอะไรหรือไม่มีอะไร เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ เฉินหยูไม่เห็นด้วยกับความคิดของหลี่เหวิน เขาคิดว่ามิตรภาพก็เหมือนกับการค้าขาย ต้องมีการแลกเปลี่ยน หากไม่มีประโยชน์ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะรักษาไว้ เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสอง ก็เติบโตเป็นหนุ่ม พวกเขามีความคิดและเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน เฉินหยูตัดสินใจออกจากเมืองไปสุย เพื่อไปแสวงหาความสำเร็จในเมืองใหญ่ ส่วนหลี่เหวินยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายในเมืองไปสุย เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและช่วยเหลือผู้อื่น ถึงแม้ว่าเส้นทางชีวิตของพวกเขาจะแตกต่างกัน แต่ทั้งสองก็ยังคงคิดถึงกันอยู่เสมอ พวกเขาไม่รู้เลยว่าวันหนึ่ง พวกเขาจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และมิตรภาพของพวกเขาจะถูกทดสอบด้วยบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ หลายปีผ่านไปเฉินหยูกลายเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งในเมืองใหญ่ เขามีทรัพย์สินมากมาย มีชื่อเสียงและมีผู้คนห้อมล้อมมากมาย แต่ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มุ่งหวังผลประโยชน์จากเขา ในยามรุ่งเรืองเฉินหยูไม่เคยขาดเพื่อนฝูง แต่เมื่อธุรกิจของเขาเริ่มประสบปัญหา ผู้คนที่เคยรายล้อม เขากลับหายไปทีละคน พวกเขาไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับคนที่กำลังจะล้มละลาย วันหนึ่ง เขาสูญเสียทุกสิ่งจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด การค้าที่เคยรุ่งเรืองพังทลายหนี้สินพอกพูน และเขาถูกทอดทิ้งจากทุกคนที่เคยอยู่เคียงข้าง เขาเหลือตัวคนเดียวโดดเดี่ยว ในยามสิ้นหวังเฉินหยูนึกถึงบ้านเกิดเมืองที่มีแม่น้ำใสไหลผ่านและสหายเก่าของเขา บางทีหลี่เหวินอาจช่วยข้าได้ เขานึกถึงหลี่เหวินด้วยความหวัง เฉินหยูตัดสินใจเดินทางกลับไปยังเมืองเล็กๆแห่งเดิม แต่กลับรู้สึกแตกต่างอย่างประหลาด เมื่อเทียบกับชีวิตที่วุ่นวายในเมืองใหญ่ ที่นี่สงบเงียบและเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผู้คนยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและช่วยเหลือกัน เมื่อเขาเดินไปถึงบ้านของหลี่เหวิน เขากลัวว่าหลี่เหวินจะปฏิเสธ เพราะเขาไม่มีอะไรจะมอบให้หลี่เหวินได้ แต่เมื่อประตูเปิดออกหลี่เหวินกลับยิ้มให้เขาเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยของความโกรธเคืองหรือความผิดหวัง เจ้ายังต้อนรับข้าอยู่หรือ เฉินหยูถามด้วยความลังเลและน้ำเสียงสั่นเครือ เหตุใดข้าจะไม่ต้อนรับเจ้า เจ้าคือสหายของข้า ไม่ว่ามีหรือไม่มี สิ่งใดเจ้าก็ยังเป็นเจ้าคนเดิม หลี่เหวินตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เฉินหยูตกตะลึง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหลี่เหวินยังคงยอมรับเขา ทั้งที่เขาไม่มีอะไรเหลือแล้ว หลี่เหวินพาเฉินหยูไปที่ริมแม่น้ำที่ที่พวกเขาเคยนั่งพูดคุยกันในวัยเด็ก มิตรภาพของเราเหมือนสายน้ำนี้ เจ้าเห็นหรือไม่ หลี่เหวินถาม เฉินหยูมองแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆใสสะอาด ไม่มีสิ่งใดปะปน สายน้ำไหลไปโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มันให้ความชุ่มชื่นแก่ทุกชีวิต โดยไม่เลือกปฏิบัติ มิตรภาพของเราก็เช่นกัน ข้าไม่เคยหวังอะไรจากเจ้าข้า เพียงดีใจที่เจ้ากลับมา หลี่เหวินกล่าว น้ำตาไหลออกจากดวงตาของเฉินหยู เขาเข้าใจแล้วว่า แท้จริงแล้วมิตรภาพไม่ได้วัดกันที่ผลประโยชน์ แต่วัดกันที่ความจริงใจและความเข้าใจ เฉินหยูตัดสินใจอยู่ที่ไปสุย เขาใช้ชีวิตอย่างสงบ และเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต เขาเข้าใจแล้วว่าเพื่อนแท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะมีผลประโยชน์ต่อกันหรือไม่ แต่มันคือสายสัมพันธ์ที่อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น เขาเริ่มทำงานเป็นชาวนาช่วยเหลือผู้อื่น และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาเรียนรู้ที่จะชื่นชมความงามของธรรมชาติ และความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริง วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำงานในทุ่งนาหลี่เหวินเดินมาหาเขาพร้อมรอยยิ้ม เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เฉินหยู หลี่เหวินถาม ข้าสบายดี หลี่เหวิน ข้ามีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ เฉินหยูตอบ ข้าดีใจที่เจ้ามีความสุข หลี่เหวินกล่าว เจ้าได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญแล้ว ใช่ ข้าได้เรียนรู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ แต่มันคือความจริงใจและความเข้าใจ เฉินหยูกล่าว ถูกต้อง หลี่เหวินกล่าว มิตรภาพก็เหมือนสายน้ำมันไหลไป โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมันให้ความชุ่มชื่นแก่ทุกชีวิต โดยไม่เลือกปฏิบัติ เฉินหยูยิ้มและกล่าวว่า ขอบคุณหลี่เหวินสำหรับทุกสิ่ง ไม่เป็นไรเฉินหยู เจ้าคือสหายของข้า หลี่เหวินตอบ ทั้งสองนั่งลงริมแม่น้ำและมองดูสายน้ำที่ไหลผ่าน พวกเขารู้ว่ามิตรภาพของพวกเขาจะคงอยู่ตลอดไป เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งใด ๆ นอกจากความรักและความเข้าใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า มิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต้องมีความจริงใจ ชีวิตไม่ได้วัดที่ความสำเร็จเพียงอย่างเดียว สายน้ำสอนเราถึงการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน อย่ามองข้ามผู้ที่อยู่ข้างเจ้าเสมอ เพราะวันหนึ่งเมื่อเจ้าต้องการที่สุด พวกเขาอาจเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ เป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านผู้ฟังรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ มีท่านผู้ฟังท่านไหนบ้างที่มีเพื่อนแท้และมิตรภาพที่ดีแบบหลี่เหวินและเฉินอยู่บ้างไหมคะ หากมีประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับมิตรภาพ อยากจะเล่าสู่กันฟังบ้างไหมคะ แต่หากท่านผู้ฟังท่านใดที่กำลังรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อนแท้ หรือเคยถูกเพื่อนหักหลังมาแอดมิน ขอส่งกำลังใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านได้พบเจอกับมิตรภาพที่งดงามนะคะ ท้ายที่สุดนี้แอดมินขอฝากทุกท่านกดไลค์ ขอสัก10ไลค์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถ้ากดติดตามด้วยจะปลื้มใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เงาของมังกร ณ อาณาจักรอันไกลโพ้น ที่ซึ่งหุบเขาสูง ตระหง่านโอบล้อมผืนดินเขียวขจี มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อ ผิงอัน ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อันงดงามแม่น้ำใสไหล ผ่านหมู่บ้านหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนและป่าไม้ ชาวบ้านผิงอัน ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เรียบง่าย และมีความสุข แต่พวกเขาก็มีตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการปกป้องจากมังกรศักดิ์สิทธิ์ แม้จะไม่มีใครเคยเห็นมังกรตัวเป็นๆ แต่ในคืนเดือนมืด เมื่อเงาดำทาบทอดยาวไปทั่วหมู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่จะชี้ขึ้นไปบนฟ้า แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า นั่นคือเงาของมังกร มันคอยเฝ้ามอง และปกป้องพวกเราจากภัยอันตรายทั้งปวง ความฝันของหลี่เฉิง ในหมู่บ้านผิงอัน มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ หลี่เฉิง เขาเป็นลูกชายของชาวนาผู้ยากจน แต่มีจิตใจกล้าหาญหลี่เฉิง เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น แต่เขาก็มีสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นๆในหมู่บ้าน นั่นคือความฝันอันแรงกล้าที่จะเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ทุกๆวัน หลี่เฉิงจะเฝ้ามองเหล่านักรบของหมู่บ้าน ฝึกซ้อมดาบ เขาหลงไหลในความแข็งแกร่ง ความว่องไว และความกล้าหาญของพวกเขา เขาใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสามารถปกป้องหมู่บ้านจากอันตรายทั้งปวงได้ คืนหนึ่ง ขณะที่หลี่เฉิงนั่งอยู่บนเนินเขานอกหมู่บ้าน แสงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างไปทั่วผืนฟ้า และเงาของมังกรก็ทอดผ่านเหนือหมู่บ้านผิงอัน ข้าอยากแข็งแกร่งเหมือนมังกรตัวนั้น หลี่เฉิงพึมพำกับตัวเอง แต่ความจริงกลับโหดร้ายหลี่เฉิงอ่อนแอ เกินกว่าจะทำตามความฝันได้ แม้เขาจะฝึกฝนอย่างหนัก เขาก็ไม่อาจเทียบกับเหล่านักรบที่เก่งกาจของหมู่บ้านได้ พวกเขาหัวเราะเยาะเมื่อเห็นความล้มเหลวของเขา เจ้าไม่เหมาะจะเป็นนักรบกลับไปเป็นชาวนาเหมือนเดิมเถอะ เสียงเยาะเย้ยดังมาจากเหล่านักรบ แต่หลี่เฉิงไม่ยอมแพ้เขาตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อทำตามความฝันของเขา คำสอนของปราชญ์ชรา เมื่อหมดหนทางหลี่เฉิงตัดสินใจไปหาท่านปราชญ์ชรา ผู้เป็นที่ปรึกษาของกองทัพแห่งผิงอัน ท่านปราชญ์ชรา เป็นชายชรา ผู้มีปัญญาเฉียบแหลม และเป็นที่เคารพของชาวบ้าน ท่านปราชญ์ข้าฝึกฝนอย่างหนัก แต่ข้าก็ยังอ่อนแอ ข้าจะทำอย่างไรถึงจะแข็งแกร่งเหมือนมังกรได้ หลี่เฉิงถามด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง ปราชญ์ชรายิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะถามกลับ เจ้าคิดว่ามังกรที่แท้จริงอยู่ที่ใด หลี่เฉิงขมวดคิ้ว คำถามนี้ฟังดูแปลก แต่เขาตอบอย่างมั่นใจ อยู่บนฟ้า ข้าเห็นเงาของมันทุกคืน ปราชญ์พยักหน้าก่อนที่จะชี้ไปที่เงามืดบนผืน แล้วเงานี้มีพลังหรือไม่ หลี่เฉิงนิ่งคิดไปชั่วครู่ก่อนที่จะตอบ ไม่มี มันเป็นเพียงเงา ปราชญ์ชราหัวเราะเบาๆ ถูกต้องเงาของมังกรไม่เคยช่วยให้หมู่บ้านนี้ปลอดภัย มีเพียงจิตใจของผู้คนเท่านั้นที่ปกป้องบ้านเกิดได้ หลี่เฉิงนิ่งอึ้งกับคำพูดนั้น เจ้าฝึกฝนเพื่อเป็นดั่งมังกรที่แข็งแกร่ง หรือเจ้าเพียงวิ่งไล่ตามเงาของมัน ปราชญ์ชราถามต่อ หลี่เฉิงเริ่มเข้าใจเขารู้ว่าที่ผ่านมาทั้งหมด เขาเอาแต่ฝันถึงพลังอำนาจโดยไม่ได้สร้างมันขึ้นมาจริงๆ เส้นทางของนักรบ หลังจากวันนั้นหลี่เฉิงเปลี่ยนวิธีคิด เขาหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มฝึกฝน โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน เขาฝึกฝนไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เพื่อสร้างพลังที่แท้จริงขึ้นมา เขาเริ่มต้นจากพื้นฐาน ฝึกกำลังฝึกจิตใจ ฝึกกลยุทธ์ แม้จะล้มเหลวหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยหยุด เขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่ต้องอาศัยความพยายามและความอดทน ผ่านไปหลายปี หลี่เฉิงกลายเป็นหนึ่งในนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของหมู่บ้าน เขาได้รับการยอมรับจากทุกคนในหมู่บ้าน และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหนุ่มคนอื่นๆ บททดสอบสุดท้าย วันหนึ่งกองทัพศัตรูบุกเข้ามา พวกมันเป็นโจรจากหุบเขาทางทิศเหนือ ต้องการปล้นสะดมหมู่บ้านผิงอัน หลี่เฉิงในฐานะนักรบผู้กล้าหาญต้องออกไปปกป้องหมู่บ้านจากอันตราย การต่อสู้เริ่มขึ้นท่ามกลางเสียงกรีดร้อง และเสียงดาบกระทบกัน หลี่เฉิงไม่หวั่นไหว เขาต่อสู้ด้วยจิตใจที่มั่นคงใช้กลยุทธ์แทนกำลังใช้ความนิ่งแทนอารมณ์เขาต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดและคนที่เขารัก ในที่สุด หลี่เฉิงและเหล่านักรบก็สามารถขับไล่ศัตรูออกไปได้ หมู่บ้านผิงอันปลอดภัยจากอันตราย มังกรที่แท้จริง คืนนั้น หลี่เฉิงยืนอยู่บนกำแพงเมืองมองขึ้นไปบนฟ้า เขาไม่เห็นเงาของมังกรอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่ามังกรที่แท้จริง อยู่ในตัวเขาเอง ข้อคิดจากนิทาน 1. อย่าวิ่งไล่ตามเงา บางครั้งเรามัวแต่ไล่ตามภาพลวงตาของความสำเร็จ โดยลืมสร้างรากฐานที่แท้จริง 2. พลังที่แท้จริงอยู่ในตัวเรา ไม่มีโชคชะตา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่จะกำหนดชีวิตเรา มีเพียงตัวเราเองที่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ 3. ความพยายามที่แท้จริงนำมาซึ่งผลลัพธ์ ความฝันไม่อาจเป็นจริงได้ด้วยความปรารถนาเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยความเพียรและการลงมือทำ อย่าเป็นเพียงเงาของความยิ่งใหญ่ แต่จงสร้างพลังที่แท้จริงจากภายใน บทที่ 1 เณรน้อยผู้ใจร้อน ณ อารามเก่าแก่ที่ตั้งอยู่เขาสูง อันเงียบสงบ มีเณรน้อยรูปหนึ่งนามว่าเสี่ยวหลงอาศัยอยู่เสี่ยวหลง เป็นเด็กที่ฉลาดและขยันขันแข็ง เขาอ่านคัมภีร์ธรรมะอย่างตั้งใจ ฝึกฝนสมาธิอย่างสม่ำเสมอ และช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเมตตา อย่างไรก็ตามเสี่ยวหลงมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เขาเป็นคนใจร้อน และวู่วามเขามักจะหงุดหงิดเมื่อไม่สามารถทำอะไรได้ดั่งใจหวัง วันหนึ่ง ขณะที่เสี่ยวหลงกำลังฝึกฝนสมาธิ เขาพยายามควบคุมลมหายใจให้สงบนิ่ง แต่จิตใจของเขากลับว้าวุ่นและกระสับกระส่าย เหตุใดข้าจึงไม่สามารถทำสมาธิได้ เสี่ยวหลงพึมพำกับตัวเองด้วยความหงุดหงิด เขาพยายามบังคับจิตใจให้สงบ แต่ยิ่งพยายามจิตใจของเขาก็ยิ่งว้าวุ่นมากขึ้น ข้าจะต้องทำสมาธิให้ได้ เสี่ยวหลงคิดอย่างมุ่งมั่น เขาหายใจเข้าลึกๆ และพยายามเพ่งสมาธิไปที่ลมหายใจ แต่จิตใจของเขากลับเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ข้าทำไม่ได้ ข้าทำไม่ได้ เสี่ยวหลงตะโกนด้วยความหงุดหงิด หลวงจีนชรา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของอาราม ได้ยินเสียงตะโกนของเสี่ยวหลง ท่านจึงเดินเข้ามาหาเขา เสี่ยวหลงเจ้าเป็นอะไรไป หลวงจีนถามด้วยความห่วงใย เสี่ยวหลงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงจีนฟัง ข้าพยายามทำสมาธิ แต่ข้าทำไม่ได้ เสี่ยวหลงกล่าวด้วยความท้อแท้ หลวงจีนยิ้มอย่างเมตตา เสี่ยวหลงจงตามข้าไปที่ลำธารหลังอาราม ข้าจะให้เจ้าดูบางสิ่ง หลวงจีนกล่าว เสี่ยวหลงแม้จะยังหงุดหงิด แต่ก็ติดตามอาจารย์ไป บทที่ 2 น้ำเต้ากับสายน้ำ เมื่อมาถึงลำธารหลวงจีนชราหยิบน้ำเต้าลูกหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อแล้วโยนลงไปในสายน้ำ น้ำเต้าลอยไปตามกระแสน้ำไปอย่างอิสระ ไม่มีท่าทีต่อต้าน เจ้าคิดว่าเหตุใดน้ำเต้าจึงไม่จม หลวงจีนถาม เสี่ยวหลงจ้องมองแล้ว ตอบอย่างมั่นใจ เพราะน้ำเต้ามีน้ำหนักเบา และมีอากาศอยู่ข้างใน มันจึงลอยน้ำ หลวงจีนพยักหน้าถูกต้อง แต่นั่นไม่ใช่เพียงเหตุผลเดียว ท่านหยิบน้ำเต้าอีกลูกขึ้นมา แล้วใช้มือกดมันลงใต้น้ำ ดูสิ เมื่อข้ากดมันลงไป มันพยายามดีดตัวขึ้นมาเสมอ เมื่อปล่อยมือน้ำเต้าก็พุ่งขึ้นจากน้ำ และกลับมาลอยเหนือผิวน้ำดังเดิม เสี่ยวหลงมองภาพนั้นอย่างสนใจ หลวงจีนยิ้มก่อนกล่าวว่า เจ้ารู้หรือไม่ จิตใจของคนเราก็เปรียบได้กับน้ำเต้า บทที่ 3 ความอดทนและการไหลตามธรรมชาติ เจ้ามักจะใจร้อนเร่งรีบ อยากจะเก่งขึ้นในพริบตา แต่ยิ่งเจ้าบังคับตัวเองมากเท่าไร เจ้าก็เหมือนมือที่พยายามกดน้ำเต้าลงไปใต้น้ำ แต่เมื่อเจ้าหยุดดิ้นรน และปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามจังหวะของมัน เจ้าก็จะเหมือนน้ำเต้าที่ลอยอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่จมไม่จมปลักอยู่กับอารมณ์ของตนเอง เสี่ยวหลงเริ่มเข้าใจ เขาหวนนึกถึงตนเอง เวลาที่เขาพยายามบังคับตัวเองให้ทำสมาธิ แต่กลับยิ่งทำไม่ได้ ข้าต้องปล่อยใจให้สงบไม่เร่งรีบ ไม่บีบคั้นตัวเองเกินไป ข้าจึงจะสามารถพัฒนาได้อย่างแท้จริง เสี่ยวหลงกล่าว หลวงจีนยิ้มอย่างพอใจ ถูกต้องแล้วเสี่ยวหลงการฝึกฝนสมาธิต้องใช้ความอดทนและใจเย็น เจ้าต้องปล่อยให้จิตใจของเจ้าสงบลงอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าพยายามบังคับมัน หลวงจีนกล่าว บทที่ 4 การเปลี่ยนแปลงของเสี่ยวหลง หลังจากวันนั้น เณรน้อยเสี่ยวหลงเริ่มเปลี่ยนแปลงตนเอง เมื่อฝึกฝนสมาธิ เขาไม่เร่งรีบ แต่กลับนั่งอย่างใจเย็น และปล่อยให้จิตใจของเขาค่อยๆสงบลง เมื่ออ่านคัมภีร์ธรรมะ เขาไม่พยายามท่องจำให้เร็วที่สุด แต่กลับอ่านอย่างตั้งใจและพิจารณาความหมายของคำสอน เพื่อนเณรทั้งหลายเริ่มสังเกตเห็นว่าเสี่ยวหลงดูสงบขึ้น ไม่หงุดหงิดเหมือนเมื่อก่อน แม้แต่หลวงจีน ชราเองก็พยักหน้าด้วยความพอใจ บทที่ 5 การเดินทางแห่งการเรียนรู้ เสี่ยวหลงเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเอง และปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติ เขาเข้าใจว่าการเรียนรู้ต้องใช้เวลาและความอดทน เขาเริ่มให้ความสนใจกับการเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว เขาเรียนรู้ว่าต้นไม้ที่สูงใหญ่ที่สุด ก็ยังต้องหยั่งรากลึกลงไปในดิน เพื่อให้สามารถยืนต้นได้อย่างมั่นคง เขาเรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเร่งรีบ แต่เป็นการเดินทางที่ยาวนานและต่อเนื่อง บทที่ 6 การแบ่งปันปัญญา หลายปีผ่านไปเสี่ยวหลงเติบโตเป็นหลวงจีนหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ท่านได้เดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆ เพื่อเผยแผ่ธรรมะและช่วยเหลือผู้คน ท่านได้แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ที่ท่านได้รับ ให้กับผู้ที่ต้องการเรียนรู้ท่านสอน ให้ผู้คนรู้จักความอดทน ความเมตตา และความสงบ ท่านได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ให้หันมาสนใจในการพัฒนาจิตใจและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า บทที่ 7 น้ำเต้าที่ลอยได้ วันหนึ่ง เขาพาเณรน้อยรุ่นใหม่ไปที่ลำธารแล้วหยิบน้ำเต้าขึ้นมา จงจำไว้ว่าหากเจ้ากดดันตัวเองมากเกินไป เจ้าก็เหมือนน้ำเต้าที่ถูกกดใต้น้ำ แต่หากเจ้าฝึกฝนด้วยใจสงบ เจ้าก็จะลอยขึ้นมาได้เอง เณรน้อยมองดูน้ำเต้าที่ลอยเหนือสายน้ำ และเริ่มเข้าใจสิ่งที่อาจารย์ของพวกเขาพยายามสอน เสี่ยวหลงยิ้มอย่างอ่อนโยน จงปล่อยให้จิตใจของเจ้าสงบลง และทุกอย่างจะดำเนินไปตามธรรมชาติ เสี่ยวหลงกล่าว แง่คิดจากนิทาน 1. ความใจร้อนมิได้นำมาซึ่งความสำเร็จ ยิ่งเร่ง ยิ่งผิดพลาดการเรียนรู้ ต้องค่อยเป็นค่อยไป 2. จงเหมือนน้ำเต้าที่ลอยตามสายน้ำ อย่าฝืนหรือบังคับตนเองเกินไป จงเรียนรู้และเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ 3. ความอดทนนำมาซึ่งปัญญา คนที่มีความอดทน ย่อมสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน 4. การปล่อยวาง การปล่อยวางความต้องการ และคาดหวัง จะทำให้จิตใจสงบ และสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ 5. การเรียนรู้จากธรรมชาติ ธรรมชาติสามารถเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ของเราได้ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ รบกวนกดไลค์ ขอสัก10ไลค์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถ้ากดติดตามด้วยจะปลื้มใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ